ได้อยู่ได้อยู่
ขวาบน
เอาหุ่น อ๋อเหี้ย
โล่ไปแล้ว
ทำไมต้องรีบทำแล้ววะ
กูฉีกปิ๊งกูกำลังฉีกปิ๊ง
มีโอกาส ต้องเก็บเคิร์ดในช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้มี
เออ
เก็บเลยเออ
โอ้เรือนสมัยก็ลาตีอีกไอ้เหี้ยเหนื่อยใช่ไหม
ไม่กลัวเวลาตีอะ
เกิดสายเกิดสายกลาง
ก็ให้มันมาลาเตีย
ด่านใหญ่ขี้เกียจ
ยันโอ้โหกลางแมปสองอัน
อืมเดี๋ยวผมดูกลางแมปให้
ซ้ายน่าน่าจะขาดไอ้ตะปู
เฮ้ยสกสเกาขวาให้หน่อยสเกาขวาซ้ายให้หน่อยผมดูกลางให้
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
อืมกูฟาร์มล่างนะ
มันเหมือนพังประตูบ้านใหญ่ฝั่งซ้ายนะ
รู้เรื่อง
มีโอกาสออกขวาสูงพี่ ได้ถูกครับ
เขาสารรอเลย
พี่ที่อยู่ไหนบ้าง
พิธีอยู่ซ้ายกลางอันหนึ่ง
ดูเรื่อง
กล่องพิธีทูบสองอัน
กูได้ยาแล้ว
อืม
เอ้ยกลางแมปกูแกะตะปูเองนะเว้ย
อาตีนะ
ลาตีโอเค
ลาตีอยู่กลางแมป มาซ้ายว่าตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัวตัวเดิมตัวเดิมแก้มือหน่อยแก้มือหน่อย
อยู่ไปไปปูนไปปูนไปปูน ไปไปล่างนะไปล่างจากกลางแบบไป
มาซ้ายล่างมาซ้ายล่าง
กูวิ่งไปขวาเลยนะ
เฮ้ยจับไปแล้ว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 
กูวิ่งไปขวาแล้ว
กูรอโล่มันหมดกูรอโล่มันหมดกดเคิร์ด
มันโล่ไปแล้วนะ เคืออะไรวะเคิร์ดเบล
เคิร์ดเคิร์ดอะไรวะเคิร์ดเบล ข้าวสารข้าวสาร
เออ
ข้าวสารอีกข้าวสารอีกพี่ยาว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 
เออกูฉีกแล้วกูฉีกกูฉีก
ตรงกลางของครบ
มันเดินกลางมันเดินกลางอยู่มันรอว้าผุ่นมันรอว้าผุ่นมันจะเดินไปเซตหุ่นแล้วมันวิ่งไปล่างแล้วนะ
ไม่รู้นะมันมีแผลติดเชื้อเปล่าเพราะกูไม่รู้
เอากูเอ้ยเยอะแน่อยู่บนนะ เอาฟรีเอาฟรี
แผลติดเชื้อปะ
น่าจะแจ๊อะมีมีมี
อยู่ซ้ายบน อยู่บ้านใหญ่กำลังไปออยโฟส
ใช่ใช่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยมันว้ามาขวา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่นี่ผมผมอยู่ มันสายแจ๊นะผมบอกก่อน
ใส่แก้อะ
เอากูเดี๋ยวกูไปเล่นบ้านใหญ่พี่โฟนออกหน่อยพี่
อาจจะสาย กูเซฟวิธีอยู่
เอ้ยขวาขวากลางก็เล่นได้นะเว้ยมันยังไม่วับ
มันทิ้งมึงเชื่อกูป่ะโถ
อ่าขวากลางก็ได้
ไอพี่เติ้งเอาตะปูมาเซตซ้ายดิ
ทิ้งไหม
ไล่กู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 
อ๋อเซตไปแล้วนี่หว่า ขวาขวาของครบขวาของครบกูสวนเลย
ไปแล้วตะปูอะ
ไอ้ทิ้งกูทิ้งกูเอาพี่เติ้ง
เจ้ากูเจ้ากูเจ้ากูเออปล่อยเลยปล่อยเลย
ล่างกลางห้องนอนก็เล่นได้นะเว้ยชั้นสองอะ ชั้นแรกก็เล่นได้เหมือนกัน
เดี๋ยวกูโดดไปมีหุ่นปะ
เอ้ยหุ่นบ้านใหญ่มีนะจุดโดดจุดโดดบ้านใหญ่มีแต่ที่เหลือไม่รู้
เออ
ฝั่งซ้ายก็มีพี่โฟนฝั่งซ้ายบนอ่ะ
ทิ้งกูนะทิ้งกูนะทิ้งกูนะล่าสุดอยู่ขวากลาง
มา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 ซ้ายบน
กูสวด
บ้านใหญ่ของครบนะ
มันยืนนิ่งในหุ่นอ่ะมันบั๊กป่ะ
ไม่ไม่นะมันอยู่ตรงนั้นอะ มันอยู่ตรงบ้านใหญ่อะ
ใช่มัน ยืนนิ่งอยู่
ยืนนิ่ง
สวดอยู่ซ้ายกลาง
มาแล้ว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 
กูเล่นทวิชาลาตีไม่ไหวกูหรอก นี่แอกเลย อยู่บ้านใหญ่
กูเซตยันซ้ายแล้ว
ล่าสุดอยู่บ้านใหญ่หายไปไหนแล้วไม่รู้
ดูเรื่อง
แย่ว่ะ
ทำคงทำของทำกล่องพิธี
ไอ้ตานี้ของช้านะมันป่วนอ่ะ
ได้ได้ได้ว่าปกติแล้วดีแล้ว
ไอ้เหี้ยหุ่นบ้านใหญ่บึ้มนะกูบอกก่อน
ทูบอยู่ล่างแล้วอันหนึ่งอ่ะกูวางไว้
กูใช้น้ำได้เลยได้ปะวะหรือเก็บไว้ดีวะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเอาให้เต็ม
เอ้ยมามาซ้ายล่าง ไล่กู
เออน้ำได้เยอะพี่โค้ดเล่นได้เว้ย
เดี๋ยวใช้มือคนโลภให้ครับ
กูโดนฮิตนึงมันว้าวุ่น
แล้วมันก็ทิ้งพี่โจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาโง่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 
โง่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 
ทิ้งทิ้งเลยเอาอยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างกูอยู่ซ้ายล่างกู
น้องนะน้องนะน้องนะ ตรงนี้น้องนะตรงนี้น้องนะ
เอางี้ขวากาวน้ำให้กูขวดเดี๋ยวกูวนพังให้
แปะยัน
รู้เรื่อง
วนตาม
ไปกลาง map ไปกลาง map มันเห็นยาแล้วนะกลาง
ทีนึงนะเดี๋ยวกู
map อะชิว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 
ทิ้ง
เอา
อยากได้ที่เคลียร์หุ่นบ้านใหญ่อะหุ่นบ้านใหญ่สามหุ่นอะไอ้เหี้ยอย่างบึ้มกูปั่นไม่ได้แน่นอนอะ
เลยทิ้งเลย ไปเบล อะโทมัสจะฉีกปะ
ก็ออกออกมาก่อนเลยออกมาก่อนเลย
อีกก็ได้
ทำทำของก็ได้โฟส
เฮ้ยเหี้ยอะไรกู
เราเราเล่นของทันอยู่แล้วอะ
โล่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 
ไอ้ก็
กูเข้าสามไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยบีบคอกูอะ
สายล่างมียันล่างกลางบันไดมีน้ำ
ไปล่ามียันอะไปได้
มาถึงหรือเปล่า
เอาสุดแน่เลยว่ะ
ไอ้โทอยู่ไหนโทเดี๋ยวไปซับ
โอ้โหอยู่สายกลาง
ไอ้กลางโอเคโอเค มึงวิ่งมาปูนได้ปะแล้วมาซ้ายล่าง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ทางนั้นวะโท
เขาอยู่ซ้ายบนอะ
เอาหรอ
ไอ้เหี้ยผิดทางวะไอ้โท สวยว่ะน้องสวยน้อง เหี้ยกูต้องใช้ข้าวสารเคลียร์หุ่นให้ สวยวิ่งไปวิ่งไปสวยอ้าวไอ้เหี้ย
พี่เติ้งส่วนไหน
ตัวขวา
ได้แค่นี้วะ
โอ้โหเหี้ยโดนข่วย
ตายวะไอ้เหี้ย
ตัวละตัวละตัวละ
งอมชิบหายเหี้ย
มึงต้องพยายามคิดที่เล่นอ่ะโทเมื่อกี้มึงวิ่งไปซ้ายบนมึงจะไปเล่นตรงไหนต่อวะ
ไม่รู้อะ
กูคิดภาพไม่ออกเออ
จะไปรอบบ้านใหญ่อะ
เออมึงมึง
ที่เล่นอะ
ไม่ไม่ไม่ไปยาก
ใช่มึง
เดี๋ยวกู
มึงต้องคิด
ยากไม่ยาก
ชุบชุบข้างล่าง
ก่อนว่ามึงโดนตีแล้วมึงจะวิ่งไปไหน
เดี๋ยวกูชุบล่างกลางเลยเดี๋ยวไอ้โทมัสมึงเห็นที่กูไหม
กูรอกูรอเข้าเครื่องเร็วแล้วกูรอเข้าเครื่องเร็ว
ไอ้ห้องนอนตรงเนี้ยเออจุกได้นะเว้ยมุมมองดีๆอ่ะ เนี่ยไอ้ชั้นสองเนี่ยห้องนอนอ่ะ
เออ
กูรอเข้าเครื่องเร็วนะ
ฟาร์มฟาร์มไปฟาร์มไป ว่ามันเฝ้าวิญญาณเลยตอนเนี้ย
รอเข้าเครื่องเร็ว
ที่วิญญาณก่อน
ฟาร์มไปแล้วแถวกูอะ
มา เฝ้าวิญญาณเฝ้าวิญญาณเฝ้าวิญญาณเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาวิญญาณกลับสักที่หนึ่ง
อ๋อโยกซ้ายปูนซ้ายปูนซ้ายปูน
พี่ต้องล่อโล่มันให้หน่อยเดี๋ยวพี่ล่อโล่มันให้หน่อย
ไอโฟร์อะได้ไอโฟร์อะเลือดเยอะ
เออเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นได้ผมเล่นได้
กูกูลากเข้ากลางกูจะโดนอีกทิศหนึ่ง
สวดให้อะ
พี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วกูฉีกแล้วกูฉีกแล้วไปไกลปูไกลปูกูไกลปู
พี่แล้วเขาไล่พี่สุดนะ
ไล่สุดไล่สุดกูโดด โดดตามเอาสุดว่ะเหยียดแม่มาเดชสัตว์
มันโดดตาม มาโท
โล่ไปแล้ว
พี่ไปไปไปไอ้นี่เลยวัดไปสวนวัดใหญ่เลยเอากูเอากูมันเอากูอยู่แล้ว
เล่นกูบินได้ กูชุบได้นะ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  กูชุบตรงยาเลย
ไปเก็บแต้มใส่กู
วนพังวนพัง Arcado วนพัง
เออกูวนแน่ไอ้เฮียเนี่ยไม่เท่าไหร่สัตว์
สวย แม่โดนโยกโดนโยกโดนโยกจัด
วนพังวนพังวนพัง
กูสวดหุ่นบ้านใหญ่ให้แบบ ที่ข้าวสารอยู่อ่ะกูทิ้งไว้ให้อยู่อ่ะ เห็นยัง
กู กูมาฉีกเข้าร่างกลางแล้ว เปิดโล่ใส่กูตายว่ะ เหี้ยเหมือนแคนเซิลใส่กูเลยว่ะเอ็กคิวล็อกพิธีปะ
ตอก
ล็อกเออฟาร์มเลยให้โทมัสฟาร์มเลย
กูต้องฟาร์มโซนไหนอะ safe safe อะ
พี่ที่อยู่ไหนบ้างวะ
เอ็ก
พิธีเหรออยู่บน
ฟาร์มบ้านใหญ่อยู่อะ
ร่างกลางหนึ่งน่าจะร่างกลางหนึ่งอะที่สุดท้าย
โอเค
กูรอสวดบนแน่งั้นอะ
ผมต้องลงไปล่าง
ไอ้โทมัสกูว่าถือข้าวสารไว้ติดตัวอันนึง อยู่ไอ้หน้าประตูบ้านใหญ่เลยเออถือข้าวสาร
ทูบมันอยู่ล่างแล้วนะ ตะปูอะกูเปิดไว้ให้ขวาบน
อืมรู้เรื่องไป
ไอโชคมันต้องเติมยางเดียวมันไม่มีเติมไหมนี่ กูเอาตะปูไว้ขวากลาง
ยังไม่เจอว่ะไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ห้องสะพาน กู
เว้ยหุ่น
พี่โชค
เข้าเครื่อง
เต็มเลย
ตายไหนนะพี่
กูเข้าเครื่องไวแล้วนะ
อะ วิญญาณกูอยู่ไหนวะ
เอ้
อยู่
งาน
ยอยู่กู
ขวาขวาล่างฮะ
อยู่ล่างกลางหนึ่งไง
จับกูแล้วจับกูแล้วจับกูแล้วนะจับกูแล้วนะ
ได้ยาแล้วได้ยาแล้วได้ยาแล้วแป๊บนึงขอยา
เออจับกูแล้วเดี๋ยวกูลากเล่นบนให้
ไอ้ตรงนี้ชุบไปแล้วไหมเหรอ อ๋อ
กูลากเล่นบนนะกูลากเล่นบนนะ
เดี๋ยวมันจะเหยียบ
ชุบไป
โยโก
วิญญาณกูนะนะรอบสุดท้ายอ่ะ
แล้วเหรอ ชุบไปแล้วมันชุบไม่ได้ใช่ปะพี่โชค
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
โอ้ขึ้นมาก่อนนะ
โยโกโยโก
ชุบไหนดีวะชุบชุบซ้ายล่างแล้วกันนะพี่โชค
เออชุบซ้ายชุบซ้าย
แต่มันมีหุ่นอ่ะเออไม่นะ
ทิ้งกูไปแล้วนะทิ้งกูไปแล้วนะทิ้งกูไปแล้วนะทิ้งกูไปแล้วเอ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่กูทิ้งทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่แล้วหาอยู่แล้วหาอยู่แล้วช็อตนี้หาอยู่แล้ว
โยกูโยกูขวา
ไอ้เหี้ย
โพสวัดใจ ไปซ้าย ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลยชุบเลย
สวดให้
ไล่สุดอะ
ผมเอาเซฟดีกว่า
ยาอยู่ไหนที่เดิมปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ใช่เรา
โอ้ยไล่สุดวะไล่สุดไล่สุดไล่สุดมันจะเอาโทมัสตายมันจะเอาเฟดไฟ
โอเคโอ เคโอเคโอเคโอเค รู้เรื่องพี่ ยาอยู่ที่เดิมพี่ไปเอาเลยก็ได้นะผมไปต่อ
ได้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 
ไม่น่ามาไม่น่ามา
ไอ้ทิ้งกูทิ้งกู ไอ้ไล่อยู่ไล่อยู่
กู กูรอพิธีให้อ่ะ
ไล่ไล่มันไล่สุดมันไล่สุดมันไล่สุดอยู่แล้วโทมัสมึงอันนี้เลย
เปิดเบล
โอ้สวย
เดี๋ยวฟาร์มไปซับข้าวสารดีกว่าโฟสเราฟาร์มสองแล้วส่วนหนึ่งเลยดีกว่า
มันสวนไม่ได้ดิตรงนั้นอะถ้าโทรยังเล่นอยู่อะมันต้องตั้งพิธีใหม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้โทมัสฉีกไว้เดี๋ยวเราเอาข้าวสารเอาน้ำให้น้องมัน
ได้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  แต่ไม่มีข้าวสารเลยอะดิพี่
เออเนี่ยหาหาไงหาไงได้ข้าวสารนั่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอเลย
หาไม่ได้ไม่เจอ ไอ้โทรวนพังนะกูบอก
ระวังมันโล่นะมึงต้องล่อโล่มันก่อนนะมันโล่คมนะบอกก่อนตัวเนี้ย
ระหว่างข้าวสารกูกับโล่ไอ้เหี้ยมาดิไอ้โทมัสกูขอจุ้งนานๆกูจะไปซับมึง
ยังไม่โดนเลยเนี่ยทีที่สองในนานแล้ว
โอ้โหเฮียโดนบีบอีกแล้วเว้ย
กูได้ยาน้องกูได้ยากูได้ยา
รถคูดาวกูว่ารถคูดาวสัตว์มืดนะเนี่ย
กลางแมป
ไม่มันจุกนานแล้วเว้ยไม่มันผมว่าไม่ใช่หรอกมันจุกนานแล้วไอ้ที่สองอ่ะ จุกนานจัด
ไอ
โอ้ไอ้เฮียไม่ดีแล้วอ่ะ
ไอ้โทมัสกลางกลางแมปเดี๋ยวกูเข้าเข้าสารให้น้อง
ผมได้น้ำอ่ะไอ้ที่
เข้าสารไม่โดนหรอ
โหแย่ รอไปดี
งอมว่ะ เหี้ยมันเอาชัวร์จัดเลย
ไปของกันไว้
ได้น้ำอันหนึ่งอ่ะ อยู่ตรงจุดโดด
ฆ่าได้เชื่อกู
มันอยู่กลางแมปกำลังไปซ้ายมันได้ไอคิวเห็นออร่าป่าวะมันแผลติดเชื้อกับไอ้นี้ดิหมดแล้วหมดแล้วไม่มีไม่มีออร่า
อยู่ซ้ายบนเอาผมมอเตอร์ไซค์
ไปบีบพี่โฟนซ้ายซ้ายกลางปูน
แล้วตะปูอยู่ไหนวะ
สวย
ตะปูอยู่ขวาบนเนี่ย
ใช่
ที่ผมจะเล่นมันใหญ่
โอ้ยเฮียโดนสัตว์ แม่ เอากูสุดแน่
เอาเอาปีเตอร์
ผมขอน้ำในมือได้ป่ะเดี๋ยวสวดให้
นั่นแหละ
แย่ โหเฮียกูไม่ได้สวดกูรอตั้งวิธี กูไม่ได้ตั้งแล้วกูสวดแล้วทางนั้นอะ
ผมไปซับนะพี่เติ้งอยู่ไหนพี่ชาย
บ้านใหญ่
โล่จับกูแย่
ตายปะ
ตาย
ตายวะ ทำมิ่งไม่ดีเว้ยพี่เติ้งเมื่อกี้เสียดาย
ใช่ใช่
กูชุบไวนะ
ทำไมมันได้แต่เรือนสมัยวะดวงดียิบหายเนี่ยสัตว์
โอ้ยยันแม่เห็นกูไอ้ที่มันไม่ตายสัส
วางหุ่น ไม่กูล่อออกจากพิธีเว้ยแบบว่าลายจูกูอะ
มันยืนนิ่งนะพี่สวดยาวเลย
มันเอาไม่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 มันไอ้นี่เลยมันมันจะเอากูเลยมันจะให้มึงไฟท์สองคน ฟังกูมันจะให้มึงไฟท์สองคน มึงเอาวิญญาณกูเข้าตู้คนเว้ยแล้วก็ต่อยต่อยต่อยเลย ต้องบูทบูทสองเลยบูทสองเลยตอนเนี้ยต้องบูทสองเลย
ต้องบูต่อนะ
รอ รอเซตร่างกลาง
ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องเซตแล้วบูทเลยมันเหยียบกูเลย
เออมันบูทไม่ได้เดี๋ยวมันตอนนี้มัน
รอพิธีรอพิธีหมด
ล็อกอยู่
คือมึงเข้าใจปะมันมันจะเอามึงไฟท์สองคนแล้วเว้ยมันเอากูตายชัวร์แน่
อะ
มี เป็นสิงตาย
ๆใช่มึงมึงอ่านเกมอะตอนนี้มันเอา
ไม่มีคน
กูสวด
ถ้ามึงเอาชัวร์มึงก็บูทหนึ่ง
ไม่มีคน
แล้วก็รอดึง แต่กูว่ามันเหยียบรอไฟท์สองอะ เก็ตปะ
กูกูรอกูรอมันมาแล้วกูเข้าสารใส่
ไม่มาหรอกไม่มา
มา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 
ร้อย
โดนกูวนพังโดนกูวนพัง
เดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็กลับโค้ดเจอกู
จับคอกูจับคอกูจับคอกู
ไว้จับจับคอแล้วจับคอแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าสารให้กูเข้าสารให้
ขอแม่นแม่นพี่พี่พี่โชคพี่ชาย
เข้าสารแล้วเข้าสารชัวร์เข้าสารชัวร์เข้าสารชัวร์
โดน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 
ทำวิธี
จบเลย
วาร์ปวาร์ปทิ้งแน่ทิ้งแน่ไอ้เหี้ยหลอกมือได้ไอ้สัตว์
อ่ะผมจะไปซ้ายล่างสุดเลย
ไล่สุดไล่สุดไล่สุด
งั้นผมชุบนี้นะมีน้ำขวดหนึ่งพี่เติม
เลยชุบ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 เลยเล่นได้เล่นได้เล่นได้
หลอกมือกูได้ยัดแม่ไอ้เหี้ย
ซ้ายบนมีน้ำขวดหนึ่งซ้ายบนมีน้ำขวดหนึ่ง
อยู่ขวากูอยู่ขวากูยาวไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เท่าไหร่ เคิร์ด <laughs> อย่าเลื้อนกับกูกูขอถือว่าพี่ขอน้องถือว่าพี่ขออยู่ขวากู
เปิดของพัง
โอ้ย
รู้ไหมทำไมมันไล่สุดพิกโช
อยู่ขวากูไอ้ร่างของครบนะ
ว่าแม่งเครื่องอยู่ตรงนั้น
ใช่ เครื่องอยู่งั้นเอาสุดเลย
ว่าบุญยัดแม่มาเดชสัตว์ก็ไม่เท่าไหร่เฮีย
ถ้ามันจำเป็น
นี่ไงยัดแม่
สวย
จับคอว่าวจับคอว่าวขวากับกูขวายาว
แต่ แต่ว่าตัวเดิมเนี่ยแพ้วนไอ้ตัวเนี้ยแพ้วนจัด
เสียเชิงจัดไอ้เหี้ย เสียเชิงจัด
ขวายาวขวายาวไปปวดพิธีปวดพิธีกูสวดต่อ
ไอ้เหี้ยเสียเชิงจัดอ่ะพี่โชค
ไปล่าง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 
ไอ้โชคเดี๋ยวกูโยนข้าวสารต่อไปให้แบบ
ได้ เอ้ยโยนยาให้กูด้วยได้ปะ
ไม่ไม่รู้ยายอยู่ไหนมีเหรอ
ยาอยู่ขวาล่างเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งไว้นั่นเลย
อาจจะกลับแล้ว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 
เอาเข้าเข้าสารรู้เรื่องรู้เรื่อง
โยนข้าวสารมาแล้วโยนข้าวสารมาแล้ว
อาจจะกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับมากลับมา
โชคไปหามึง
จับคอกู
โอ้ยหุ่นสามอันนะตรงเนี้ย
มันจะไล่กูสุดแล้วนะช็อตนี้มันไล่กูสุดแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ได้ยาอีกเดี๋ยวโยนไปให้
เข้าสารเดี๋ยวแม่
สวย
กูโยนยาไปให้
เออ เข้าสาร
สวย
มันจะไล่สุดแล้วมันเห็นยากูแล้วมันเห็นยากูแล้วมันจะไอ้ที่ยากู วาบทิ้งเอ้ยอย่าไล่กูไล่กูมันจะเอาสุดเออเอาสุดมันเอาสุดแน่
เหยียบยามเหยียบยา
เออมันเหยียบยา
มันจะหุ่นยาเว้ย
ไอ้มันเก็บแตงมันจะเก็บแตงไม่หุ่นไม่ได้หุ่นไม่ได้
จับกูจับกูโชคจับกู
ทิ้งกู กูฉีดแล้วกูฉีดกูฉีดกูฉีดปิ๊ง ยาวยาวยาว
สวยโดสวย
กูไปแค่นั้นแหละ
มองหลังกูเปล่าเอ้ยพี่มันเอามึงสุด
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยจะอ่านสแตมไล่กูแค่นั้นแหละ
ว้าหุ่น ล่างล่างเท่าไหร่แล้วน้อง
หายโพสปะ
แล้วไปขวาแรกขวา
หกสิบครับพี่ชาย
ทิ้งทิ้งทิ้งนี่ปวดที่ปวดปวดพิธีปวดพิธี
เอาไปไปล่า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 ระวังล่าระวัง โดนว่ะสวยอยู่
กูโยนยาไปให้โชค
เอาโยนมา
กลับไปหามึงพี่โชค
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
คุยอะไรไอ้สัตว์เปิดโลก อยู่กูขวาจับคอกู
จับพอจับพอจับพอล่างอ่ะสวย
เดี๋ยวกูโยนข้าวสารต่อไปให้
อยู่ขวากู
ข้าวสารโชค
ไปปวดล่างไปปวดล่าง
ทิ้งกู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  เดี๋ยวกูรอฮิวต่อ
โอ้โหทะลุอ่ะ
อาจจะกลับอาจจะกลับช็อตนี้
สวยพี่โฟสปวดแม่งเลย โอ้โหทะลุอีกแล้ว
กูอะไรสุดวะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะวิธีอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไล่สุดไล่สุด
เอาหุ่นออกดิ
เชื้อไม่ใช่เชื้อ
แคนเซิลนะเนี่ย
ไอ้ขวากลางโดดมาแล้วมีเอ้ยเฮ้ยขวากลางตัน
ไม่มีโดดไปได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องเล่นล่าง
ตายปะ
ตายตายปะ
เล่นอยู่ห้องนอน
ไอ้โชค
กูจะเข้าสาร
ไอ้โชค ไอ้โฟนน่าจะตายมึงทำสายสิญจน์เจ็บโซนรอเลย
ได้ เปิดของก่อน
เดี๋ยวว่า
ได้ยาย
สวย
ตายว่ะ
โดนเฉยเลย
เออยังไงก็ตายจังหวะนี้ต้องทำใส่ติน safe zone
กูทำสายสิญจน์ซ้ายสายกลาง
ทำเยอะๆเลยอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้บึ้มบึ้มมึงทำของค่าไว้ที่เดียวเลยเว้ยตอนเนี้ย
กูเห็นประคำตรงกลางอ่ะอันนึง
เออเรียงเรียงของไว้อะ ตู้มีไหนบ้างวะ
ตู้มีห้องนอน ขวากลาง บ้านใหญ่
ไอ้เมื่อใส่ติ่นไปไหนอะมึงต้องพันนี่ที่หนึ่งนะไอ้โชค
ซ้ายล่างเหรอ
เออแล้วมึงจะเอาวิญญาณออกมาไงอะ
ไว้ซ้าย ซ้ายกลางไง
จะเอาวิญญาณออกมาไงกูจะมาถึงเหรอ
พี่บอกพันไว้ก่อนดิเดี๋ยวเราเดี๋ยวพันไว้
อ่า เวลามันอยู่แค่สองนาทีไง
กูได้สายสี่อันหนึ่ง ของเริ่ม
โซนซ้ายสายสิญจน์เยอะพี่โซนซ้าย
เออแบบ ใช่มึงมึงต้องเอาออกมาได้ได้สายสิญจน์ละ ต้องเอาวิญญาณไอ้โฟสออกมาลายนั้นอะ
ประคำ
ของตันของตันของตัน
ประคำเศษกูได้ประคำยา
ยาอยู่ไหนอ่ะทางนั้นอ่ะ
อย่าอยู่ซ้ายเลย
อยู่ซ้ายกับขวา
ซ้ายล่าง
ขวาก็มี
ซ้ายล่างเข็มหนึ่งซ้ายซ้ายปูนะพี่โฟส
โอเค
ไอ้ไอ้โชคเดี๋ยวกู
กูกูวิ่งขวา อ่า
มึงมึงพันไปยังยังไม่พันเหรอ
กูมีอันนึงมีอันนึงมีในมือ
พันนะ
เอ้ย มันรอ
มันล้างมันล้างมันล้าง
ล้าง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  จับ
กูพันขวา
เออจับเที่ยอะไรสัตว์ แดกเที่ยอะไรแคนเซิลไปก่อนน้อง
สวย
กลับไปนะกลับไปกลับไปกลับไป
กลับแน่
ตาย
อยู่กู หนึ่ง สอง
ออกซ้ายมายาวๆเลยไอ้โชค
ล้าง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 ใส่กู
เออออกมายาวๆเลย
จับคอว่าวจับคอว่าวจับคอว่าว
สองแล้วสองแล้ว
เอามึงยังไม่ได้เก็บวิญญาณเหรอ
ยัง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 
เออกูเก็บเองเก็บเอง แต่กูน่าโดน
ต้อง
ไม่พี่พี่วิ่งทางสายสิญจน์เลยพี่วิ่งทางสายสิญจน์เลย
ต้องหลอกโล่มานะ
สองแล้ว
เออโดนทีนึงอยู่แล้วล่ะ
แล้วออกซ้ายมาหากู มันมีหุ่นตรงกลาง
ต้องหลอกโล่แต่พี่พี่พี่โชค
มึงอย่าบังกูอย่าบังกูไอ้เหี้ย
พี่โชคต้องหลอกโล่ มาสิไม่กลัวหรอก
ซ้ายกลางพี่
โดนอยู่แล้วทีนึงอ่ะ
ไปซ้ายกลางแล้วบ้านหน้าบ้านใหญ่ยังมีนี่อีกสายสิญจน์อะ
สายกลางหมดไอ้เหี้ย
หมดเห็นปะ
ไม่หมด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 
อ๋ออยู่สวย
สาม
หมดปะ
เฮ้ยหมดไอ้เหี้ยหมดพอดีสวย
หมดพอดี สี่
สี่
สวยจัด
โล่มา
โล่ใส่กู
สวย
ไปหามึงพี่
ไม่ทันนะโอ้โหยัดแม่เอาเยอะว่ะ
มามาบ้านใหญ่เขาสารใส่
ต้องออกว่ะ
ไอ้โชครับช่วงต่อกูไปละยา
กูแต้มหมดว่ะ กูขวากลางนะขวากลางยัดสุดท้ายมันมันห้าไอสี่หมัดนะ
โอ้ รอต้องรอเจ็ดวิแป๊บนึงนะ ห้าเหรอ
สี่สี่
กินได้ละ
กูโดนบีบคอทีนี้กูตายนะไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
เอิร์ธเฟล
อยู่ไหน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 อยู่
ไม่ตายเลย
อยู่ขวากลางขวากลาง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน กลางโดดปะ
ยังไม่ไม่ไม่วนต้นไม้อยู่ โดนบีบคอกูเหลือวันอาทิตย์ กูหยิบยาพี่
เป็นทิ้งวิญญาณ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 บัญชี
ทิ้งทิ้งทิ้ง
พี่มันแคนเซิลนะพี่ เฮ้ยเกือบ
ทุบเลยแล้วกันวัดใจ
โชคครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณ
ว้าวุ่น โอ้เหี้ย
โล่ไปแล้ว
ทำไมต้องรีบทำแล้วว่า
กูฉีดปิ๊งกูกำลังฉีดปิ๊ง
มีโอกาสเดียว
สวย
สวย
เรียบร้อยโดนไปอีกน้ำมนต์
เหี้ย
มาดิเฮีย
ไอ้เหี้ย
เอากูเอง
มาสิศาสตร์มาดิศาสตร์
จะเตรียมข้าวสารให้กูเตรียมข้าวสารให้
มาดิศาสตร์มาดิเฮียมาดิ
มันโล่ กูเหลือสองฮิต กูเปิดประตู มันจะไปประตูเดี๋ยวกูข้าวสารให้
ได้มาคำสาป อยู่
ควยอะไร
ทิ้งทิ้ง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะควยอะไรอ่ะ
ทิ้งทิ้ง
ควยอะไรอ่ะควยอะไรอ่ะ
โลบยังโลบยังโลบยัง
ลงไปแล้ว
โล่ไปแล้ว
ก็
ข้าวสาร
ควยอะไรอ่ะ
จะตาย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 ไอ้ควาย
เย้มาดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สวยสวยพี่ยกสวย
ว้า กูขอแมตช์นี้ลง YouTube ได้ปะ
อาจารย์นะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เจ้ากูอยากไปเยอะด้วย
เลยเลย ไม่เป็นไรไม่แคร์อยู่แล้วเออเต้
ใน ในเกมครับในเกมครับอารมณ์ในเกมครับ
นี่หรือเปล่า โอเคครับ
สวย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 พี่ยกสวยอย่าโน้ตสนโนแคร์ดิวะ
ตายตายควาย